นะครับถัดไปครับที่สมุทรปราการครับจัดกิจกรรมนะครับจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี นายประทีป นทีทวีวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีณโรงเรียนคลองเจริญราษฎร์ตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการโดยมีข้าราชการทหารตำรวจประชาชนจิตอาสาร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์โยน อี เอ็ม Ball นะครับปรับสภาพน้ำในลำคลองทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียนคลองเจริญราษฎร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อส่งเสริมความสามัคคีในหมู่ประสบกนิกรและกระตุ้นให้ประชาชนร่วมกันประกอบกิจกรรมสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อสร้างความรักและความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนกิจกรรมครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อสร้างจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดเรียบร้อยของบ้านเมืองพร้อมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งทรงเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แห่งชาติไทยทรงฟื้นฟูเศรษฐกิจการคมนาคมศาสนาและทรงนิพนธ์บทละครรามเกียรติ์อันทรงคุณค่าแก่ประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ